ช่วงปีใหม่หลายๆคนเฝ้ารอคอย อากาศหนาว อากาศเย็นสบายนะคะ แต่พี่น้องภาคใต้บอกเลยว่าช่วงปลายปีนี้ทุกข์หนักค่ะ เพราะว่ายังคงเจอกับเรื่องของฝนตกหนัก แล้วก็อุทกภัยนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย เมื่อชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้ เจอน้ำหลากเข้าท่วมอีกระลอกรับช่วงสิ้นปีเลยค่ะ
ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์เก้า
โอเคโอเคขอบคุณมากแล้วเรียบร้อยปลอดภัยนะ ทีมยกเลิกได้เลยนะ
ปลอดภัยครับอยู่ในอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยครับ
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่บ้านตอดำนะคะตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักที่สุราษฎร์ธานี ช่วงสองทุ่มค่ะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งให้เข้าไปช่วยเหลือ มีคนขับรถกระบะพยายามขับฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว แต่ว่าน้ำมาแรงมากเชี่ยวมาก สู้แรงน้ำไม่ไหว ถูกกระแสน้ำพัดตกข้างทางเกือบจมไปทั้งคนทั้งรถอ่ะยังดีที่คนขับมีสติค่ะหนีออกมาจากรถได้แล้วก็ไปยืนรอขอความช่วยเหลืออยู่ที่ท้ายรถกระบะนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสองทุ่มกลางค่ำกลางคืนแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ ไม่ย่อท้อเลยค่ะ รีบออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำเนี่ยไปช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ นี่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็ดีใจที่
ค่ะ
ทางคนขับเขาปลอดภัยนะส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะบอกเลยว่าหนักไม่แพ้กัน ฝนตกต่อเนื่องค่ะมาตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้ว เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงหลากลงคลองธรรมชาติแล้วก็มาเอ่อล้นพื้นที่หมู่แปดเนี่ยตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุรถตกไหลทางหลายคันเลยนะแล้วมีบางหมู่บ้านค่ะที่เริ่มเข้าออกลำบากแล้วต้องลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าจะไปได้หรือไม่ได้แล้วดูสิเนี่ยกว่าจะเข้าบ้านกว่าจะออกแล้วแต่ละที
อืม โอ้
โอ้ช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้เฉลิมฉลองกันแต่มาเจอกับภัยธรรมชาติแบบนี้นะคะ
พี่น้องดูนะครับว่าว่ากี่เม็ด นี่นี่นะน้ำไม่เอาจริงที่นะครับ นี่นี่น้ำไม่เอาจริงที่พี่น้องดูนะครับพี่น้องดูเดี๋ยวก็ไล่เขาเจอกันตาม อ่า นี่นี่อย่างครึ่งนึงนะครับ
นี่แหละค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีผู้สูงอายุสองคนนะคะเป็นชายอายุหกสิบเก้าปีแล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดปีพื้นที่ตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสงค่ะเสียชีวิตจากการถูกกระแสน้ำพลัดตกคูน้ำด้วยนะคะปีนี้อ่วมจริงๆนะกับ
พี่น้องดูนะ
ค่ะ
เรื่องของภัยธรรมชาตินะคะเพราะว่าเราเจอฝนกันมาหนักอะตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้ว
ใช่
จนตอนนี้ธันวาคมแล้วค่ะฝนยังไม่หมดเลย
อืมช่วงสัปดาห์หน้าก็ยังต้องเจออีก
อืมเห็นใจพี่น้อง
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้ยังไงก็ต้อง
ค่ะ อืม
ระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารเรื่องของสภาพอากาศเอาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ